สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จากเหตุการณ์ที่เราได้ชมกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลายๆท่านก็อาจจะมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยกันนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ย จะสามารถรักษาหรือว่าสามารถที่จะหายขาดได้หรือเปล่านะคะ วันนี้เอ๋มีคำตอบค่ะ เพราะว่าตอนนี้เอ๋ก็ยังอยู่กับคุณหมอกิติวรรณเทียมแก้วนะคะ ซึ่งท่านเป็นจิตแพทย์นะคะของโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะ คุณหมอคะ เอ๋เริ่มต้นด้วยคำถามเลยนะคะว่าในกรณีที่คนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยค่ะ ในทางการแพทย์มีการเยียวยาหรือว่าการรักษาอะไรบ้างคะคุณหมอ
ค่ะการรักษาเราก็แบ่งเป็นการรักษาใหญ่ๆสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการรักษาด้วยยานะคะแล้วสองก็คือเป็นการรักษาทางด้านจิตใจนะคะยาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นยาที่จะเน้นเป็นเรื่องของเพิ่มสารในความสุข ทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะหรือว่าให้กลับไปใกล้เคียงของเดิมกับสู่ปกตินะคะเพราะช่วงคนเราเวลาที่เกิดความเครียดหรือความกดดันในชีวิตเนี่ยจะมีภาวะอารมณ์ที่เปลี่ยนไปได้นะคะสารเคมีต่างๆที่ทำหน้าที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ของมนุษย์เนี่ยมันก็จะแปรปรวนไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความสำคัญของยาก็คือมันจะไปปรับสมดุลหรือบางรายมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะคะก็จะมียานอนหลับ อย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่หลักๆแล้วเนี่ยก็คือยาแก้โรคซึมเศร้าหรือยาต้านซึมเศร้านะคะที่จะช่วยสองเลยก็คือเรื่องของรักษาทางจิตใจนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพให้รู้สึกว่าผู้ป่วยเนี่ยก็มีใครสักคนที่อยู่ข้างเขานะคะเน้นเรื่องการพูดคุยที่เราเรียกว่าทำจิตบำบัดนะคะจิตบำบัดก็คือการรักษาด้วยวิธีการพูดคุยนี่เองนะคะพูดคุยบนพื้นฐานสัมพันธภาพที่ดีนะคะเน้นให้ ผู้ป่วยเนี่ยได้ระบายความรู้สึกกดดันในใจให้ระบายออกมานะคะมีการให้เรื่องของกำลังใจ นะคะกระตุ้นให้เกิดความคิดในแง่บวกนะคะหรือมองชีวิตให้รอบด้าน
ยาที่รักษาโรคซึมเศร้า มักจะออกฤทธิ์โดยการไปเพิ่มระดับของสารเคมีในสมองที่เรียกว่าเซโรโทนินที่ทำให้เราอารมณ์ดีไม่เครียดซึ่งในการรักษาโดยทั่วไปจะใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์จึงจะเห็นผลที่ชัดเจนแต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นควรจะปรึกษาแพทย์เพราะอาจจะต้องมีการปรับขนาดของยาให้เหมาะสมยิ่งขึ้นที่สำคัญอย่าหยุดยาก่อนเวลาอันควรเพราะอาจจะทำให้อาการซึมเศร้ากำเริบได้และเนื่องจากโรคซึมเศร้า มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตและผู้ป่วยสามารถกลับมาเป็นได้อีกดังนั้นการทำตามคำแนะนำของแพทย์จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและจะต้องทำอย่างเคร่งครัดค่ะ ในการรักษาด้วยยาอาจจะมีผลข้างเคียงบางอย่างเกิดขึ้นในกรณีที่ผู้ป่วยมีความไวต่อยาเช่นมีอาการคลื่นไส้ปวดศีรษะปากแห้งท้องผูกง่วงนอนหรือนอนไม่หลับเป็นต้นแต่อาการเหล่านี้จะหายไปภายในสองสัปดาห์เมื่อร่างกายเริ่มปรับตัวได้แต่ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการรุนแรงมากหรือผู้ที่ใช้ยาแล้วไม่ได้ผลก็อาจจะต้องรักษาด้วยการช็อตไฟฟ้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าอาการรุนแรงนะคะเราต้องให้มีคนช่วยดูแล นะคะคืออาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัวเป็นสามีภรรยาหรือพี่น้องนะคะหรือพ่อแม่ ดูแลในเรื่องของการให้ยารับประทานหรือมาพูดคุยกับผู้ป่วยเป็นเพื่อนนะคะอาหารกิจกรรมให้ทำร่วมกันหรือว่าชวนไปทำอะไรที่ทำให้มีความสุขหน่อยนะคะแต่ถ้ากรณีถ้าผู้ป่วยเป็นไม่มากหรือว่าดีขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะแนะนำโดยเฉพาะเรื่องของการรับประทานยาเนาะให้ตรงตามที่แพทย์สั่งนะคะก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยหากิจกรรมที่เข้ามาช่วยไม่ให้ตัวเองเนี่ยอยู่คนเดียวนะคะหรือว่าปล่อยเวลาว่างไปเพราะคนเราเนี่ยเวลาอยู่คนเดียวเราก็จะเริ่มคิดใช่ไหมคะความคิดก็จะคิดไปเรื่อยๆแล้วบางทีก็จะฟุ้งซ่านไปนะคะอันนี้คือการ ดูแลตัวเองนะคะบางทีถ้าเกิดว่าผู้ป่วยที่รู้สึกว่าถ้าเกิดอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยจะมีความเสี่ยง ในการที่จะคิดมากหรือคิดทำร้ายตัวเองเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าน่าจะไม่น่าอยู่คนเดียวนะคะต้องไปอยู่กับใครสักคนหนึ่ง
คุณหมอคะ เอ๋เคยอ่านหนังสือนะคะเขาบอกว่ามันจะมีพวกอาหารต้านโรคซึมเศร้า คุณหมอคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วมีข้อแนะนำอย่างไรบ้างคะ
เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่ามีอาหารเรื่องสุขภาพเยอะแยะนะคะ การวิจัยเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้ผลตามที่โฆษณาหรือเปล่าแต่เราจะมีอาหารบางอย่างที่ทำให้คนเรามีความสุขได้สังเกตได้นะคะเวลาเรารับประทานอาหารใหม่ๆเนี่ย เราจะรู้สึกมีความสุขนะคะอารมณ์ดีโดยเฉพาะอาหารพวกแป้งไงค่ะอาหารคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะคะแป้งน้ำตาลเนี่ยเวลาทานไปแล้วเนี่ย เขาเชื่อว่ามันจะมีการหลั่งสารแห่งความสุขเกิดขึ้น นะคะอย่างในต่างประเทศเราเห็นเลยนะคะดาราฝรั่งบางคนเนี่ยเวลาเกิดอารมณ์เศร้าเนี่ยก็ทานช็อกโกแลตจนอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะมีสารบางตัวในช็อกโกแลตเนี่ยจะทำให้อารมณ์ดีได้นะคะ
คุณหมอคะสุดท้ายนะคะ เอ๋อยากให้คุณหมอให้กำลังใจผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะที่เขาอาจจะกำลังมีอาการของโรคซึมเศร้าอยู่รวมถึงผู้ที่ดูแลอย่างใกล้ชิดหรือว่าคนในครอบครัวที่จะมีกำลังใจในการดูแลผู้ป่วยในโรคนี้ค่ะ
ค่ะก็ภาวะซึมเศร้านะรักษาได้นะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามียาใหม่ๆเรามีวิทยาการทางการแพทย์ที่ทันสมัยนะคะเราจะช่วยเหลือให้คนที่ซึมเศร้าเนี่ยดีขึ้นได้นะคะแต่สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะมองว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยนะคะเราเกิดมาเนี่ยมันก็ต้องมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตอยู่แล้วนะคะไม่มีใครหรอกที่ชีวิตจะโรยด้วยกลีบกุหลาบอาจจะต้องปรับมุมมองใหม่นะคะมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องท้าทายท้าทายในศักยภาพของตัวมนุษย์ที่จะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยเข้า ข้ามพ้นนะคะปัญหาไปได้คือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะมีภาวะซึมเศร้าหรือไม่เนี่ยขึ้นกับกระบวนการความคิดด้วยถ้าเราคิดในแง่บวกคิดว่ามีปัญหาแล้วเนี่ยต้องแก้ไขนะคะถ้ามีปัญหาแล้วมานั่งเศร้าเนี่ยก็คงไม่มีประโยชน์หรืออาจจะต้องมองว่ามันเป็นเรื่องท้าทายนะคะหรือมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ใครๆก็มีปัญหาเหมือนกันสำหรับผู้ที่มีต้องดูแลผู้ป่วยที่เป็นภาวะซึมเศร้าเนี่ยนะคะก็ขอให้มีกำลังใจนะคะเพราะว่าคิดซะว่าเหมือนกับการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยนะคะสมมุติคนที่คิดฆ่าตัวตายเนี่ยเราสามารถที่จะพูดคุยกับเขาหรืออยู่ใกล้ๆเขาดูแลเขาจนเขาเปลี่ยนใจได้เนี่ยอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ ดีค่ะนะคะทุกคนก็อยากให้มีกำลังใจค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราได้รับความรู้อย่างมากมายนะคะทั้งสัปดาห์ก่อนที่เราได้รู้จักโรคซึมเศร้ามากยิ่งขึ้นและสัปดาห์นี้เราได้เรียนรู้ถึงวิธีการรักษาหรือว่าการรับมือด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ทางรายการจากใจถึงใจก็ขอขอบคุณคุณหมอกิติวัฒน์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะโรคซึมเศร้านะคะสามารถรักษาให้หายได้นะคะแต่เงื่อนไขก็คือว่าคุณเองนะคะจะต้องร่วมมือกับหมอด้วยแล้วที่สำคัญค่ะคนที่อยู่รอบข้างคุณคนที่เป็นคนในครอบครัวของคุณนะคะจะต้องมีส่วนในการให้ความรักแล้วก็การเอาใจใส่ด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมเอจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะคะแต่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ